สวัสดีค่ะ มาพบกับช่อง Moly tarot กันอีกแล้วเนาะอ่ะแม่หมอจะไปในหัวข้อนี้เนาะ คนอื่นๆ รอบตัวคุณมองว่าคุณร้ายกาจในเรื่องใดคะอ่ะ ก่อนที่เราจะไปดูเนาะ ขอดูพลังงานของตัวคุณกันก่อน แม่แม่หมอเราอยากรู้ว่าพลังงานคุณมันจะ <laughs> มันจะตรงกับหัวข้อไหม อืม บางทีเปิดแค่พลังงานก็รู้แล้วนะ เอาจริงๆ อ่ะ ห้าใบเนาะ อื้อหือ นักรบ นักรบ อื้อหือ ใหญ่ๆทั้งนั้นเลยจ้า โอ้โห ทิ้งมาแล้วจ้ะ เพราะอะไร เจอมาเนี่ย อื้อหือ คุณดูไพ่คุณนะ ใครเนี่ย คุณคือใคร ดูสิ เออ เห็นไหม ไพ่ ไพ่ใหญ่ๆสามใบอ่ะ คุณคิดดูดิ อืม อ่ะ ตัวคุณนะ คุณดูนะ แม่หมอให้ให้สังเกต มีคิงและควีนและอะไร คิงอีกอันคือคิงนักรบครับ คุณเนี่ยเป็นผู้ให้อย่างแท้จริงนะ เป็นผู้ที่คอยช่วยเหลือคนอยู่เบื้องหลัง ไม่ชอบออกหน้าด้วย แต่คุณเป็นคนที่มั่นใจในตัวเองสูงปี๊ดเลยนะ เป็นทั้งแม่และพ่อเลย เป็นคนที่มั่นใจในตัวเองมาก แล้วคุณได้ทิ้งอะไรบางอย่างมา สิ่งที่คุณทิ้งคือเรื่องราวอะไรที่ไม่ดี เพราะแปด แปดถ้วยเนี่ย มันบ่งบอกถึงความรู้สึก หรือการกระทำที่คุณเคยทำให้คนอื่นน่ะ เขาไม่เห็นน่ะ ตอนนี้คุณเดินออกมาจากตรงนั้นแล้ว คุณได้เดินออกมาจากตรงนั้น ตอนนี้คุณมุ่งไปหานี่ เหมือน เหมือนไอ้ตัวนี้หาผักหาหญ้ากินเนี่ย ไม่แม่หมูพูดให้ตลกเอาก่อน พูด พูดให้ตลกเฉยๆ ก็คือสองไม้เท้าเนี่ยบ่งบอกถึงคุณก้าวไปข้างหน้าแล้ว ก้าวต่อไปแล้ว เหมือนเปลี่ยน อืม ถ้าพูดเป็น เป็นเกมเหมือนเปลี่ยนเลเวลอะ เหมือนเลเวลคุณเปลี่ยน หรือคุณ up skill อะ อ่ะ skill คุณเริ่ม up ขึ้นอะ คุณเข้าใจไหม แต่คุณดูไพ่คุณดิ หืม ใหญ่ๆทั้งนั้น บ่งบอกเลยว่าคุณเป็นคน <laughs> เจออันนี้ไงไหม ผู้หญิงที่ไม่เหมือนผู้ชาย ถ้าคุณเป็นผู้หญิงนะ หรือคุณจะเป็นผู้หญิงที่หน้าบึ้งก็ได้ เป็นคนที่มั่นใจในตัวเองสูงปรี๊ด ไม่ได้ปี๊ดธรรมดา ปี๊ด เข้าใจไหม แบบมั่นใจมากอ่ะ คุณดูดาบอันนี้เดมันเขาไม่ได้ถือนะ ผู้หญิงคนนี้ไม่ได้ถือนะ เขาลอยไว้เลยจ้ะ บ่งบอกถึงอะไรคุณ แล้วคุณดูดาบนี่ดิ แหลมเจี๊ยบ แหลมเหมือนหน่อ ไม่ใช่เหมือนหน่อ แหลมเหมือนเข็มเลยคุณเห็นไหม ดาบอะไรแหลมขนาดนี้ อืม มันบ่งบอกถึงอะไร คุณนี่ไม่กลัวอะไรเลยนะ ไม่กลัวแล้วเรื่องต่างๆที่เคย คือเป็นคนเด็ดขาด เด็ด เด็ดขาดเนี่ย เหมือน เหมือน เหมือนไพ่ใบนี้คุณเดินออกมาแล้วเนี่ย เดิน ถ้วยเนี่ยหันหลังให้แล้ว หันหลังให้ถ้วยแล้ว บ่งบอกถึงทุกอย่างที่ไม่ดีอ่ะ เกี่ยวกับผู้คนหรืออะไรอ่ะ คำพูดอะไรเงี้ย คุณไม่สนใจคุณเดินหนีไปแล้ว เดินหนีไปเป็นนี่นะ King Sword แต่ก่อนหน้านี้เป็น เป็น Queen นะ ตอนนี้เป็น King แล้วจ้ะ มุ่งไปข้างหน้า เป็น King ที่ไม่ได้กลัวใครเลย ถ้าเป็นคุณเป็นผู้หญิงคุณก็เป็นผู้หญิงที่ ห้าวๆหน่อยอ่ะ อืม ไม่ใช่ห้าวอย่างนั้นนะ หมายถึงว่าคุณอาจจะเป็นผู้หญิงที่ไม่ได้เป็นผู้หญิงสายหวานน่ะ เออ คุณไม่ได้เป็นผู้หญิงหวาน ถึงถึงไพ่ใบแรกจะขึ้นมาว่าคุณเป็นคนที่ชอบให้ชอบ โดยที่แบบว่าใครขอร้องนี่ต้องไปเดี๋ยวนั้น เดี๋ยว สมมติว่าคุณทำอะไรอยู่ คุณก็ต้องไปอ่ะ เพราะไพ่ใบแรกมันขึ้นเป็นพลังงานคุณเนาะ แสดงว่าคุณนี่เป็นคนที่จิตใจดีมากเลยนะ ชอบช่วยคนอื่น ประมาณอย่างนั้นเนาะ แต่ตอนนี้หลุดออกมาแล้วจ้ะ แล้วก็ตอนนี้กำลังหา หาไอ้ตัวนี้อยู่นี่ เหมือนในตัวนี้ไม่รู้มันคือตัวอะไร มันหาอะไรเนี่ย อันนี้คือผักเหรอ แต่เมื่อกี้มองไปอีกทีเป็นหนอนเหมือนกันนะ <laughs> แต่บ่งบอกคือคุณน่ะมุ่งไปข้างหน้าแล้วจ้ะ ก้าวต่อไป อันนี้คือพลังงานของตัวคุณเนาะ อ่ะ ดูสิ แค่ใบ พลังงานก็บ่งบอกแล้วว่าคุณมันร้ายกาจยังไงจ๊ะ เป็นควีนไม่พอ เป็นควีนคิงด้วยจ้ะ ทั้งคิงดาบทั้ง มันบ่งบอกว่าคุณเป็นคนไม่ได้ยอมคนนะ เข้าใจไหม ถึงคุณจะเป็นผู้หญิงหรือเป็นผู้ชายคุณก็ไม่ได้ยอมนะ เผลอๆนี่ ถ้าคุณเป็น เป็นผู้หญิง คุณมีแฟนเป็นผู้ชาย คุณก็ไม่ได้ยอมแฟนคุณอะ กล้าชนอะสิ ชนกับคุณอะมาเลย จะเป็นผู้ชายก็มาเถอะต่อยได้เป็นต่อยอะ เออ เหมือนประมาณแบบว่าเปรียบอย่างนี้ก็ได้ เขาต่อยคุณมา คุณก็เตะเขากลับเนี่ย <laughs> เขาเตะคุณมา คุณก็ กระทืบเขากลับอะไรประมาณอย่างเงี้ย เออ เหมือนแบบคุณไม่ได้กลัว เข้าใจไหม เออ อ่ะ คนอื่นๆรอบตัวคุณมองว่าคุณร้ายกาจในเรื่องใด มาดูซิ ร้ายกาจเรื่องอะไรใบแรกเลยค่ะ อุ้ย ใบนี้ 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 อือหือ เอาอย่างนี้ เพราะใบแรกมันขึ้นมาเป็นทีสอด คุณร้ายกาจยังไง คุณเจ็บเจียนตายแล้วอะ ทีสอดอะ โดนจากคนใกล้ชิด โดนจากคนรัก ไม่จำเป็นจะต้องเป็นคู่รักนะจ๊ะ เพราะดูพลังงานรวมเนาะ บางคนอาจจะโดนคนรัก บางคนอาจจะโดนเพื่อน เพื่อน คนรัก หรือครอบครัวที่คุณรักอะ คนที่คุณรักอะ อ่ะ พูดแค่นั้น คนที่คุณรักอะ ทำสามดาบใส่คุณอะ สามดาบก็คืออะไร หักหลังคุณก็ได้ มีคนอื่นอย่างเงี้ย หรือเป็นเพื่อนที่ต่อหน้าดีลับหลังนินทาคุณ เอาเรื่องคุณไปเล่าให้คนอื่นฟังอย่างเงี้ย เขาก็เรียกสามดาบนะ นี่คือสิ่งที่คุณโดนมา มันจะไม่ให้คุณร้ายได้ไงคุณออกคุณคุณใบแรกเดี๋ยวขอดูใบที่สองหน่อยขอดูใบที่สองหน่อย ใบแรกขึ้นมาเนี่ยหักหลังมาก่อนเลยจ้ะ หักหลังคุณก่อนเลยอะ ดูซิว่าคุณจะเป็นยังไงขอใบนี้ขอใบนี้ อะไรเนี่ยนายออก แม้แต่โดนเขาหักหลังมานะก็ยังเป็นคนที่ดีเหมือนเดิม แต่จะเริ่มมีอ่าเขาเรียกอะไรนะ มีมีมีกำแพงป้องกันแล้วอะอ่าเหมือนจะมีเนี่ยเหมือนคล้ายๆเนี่ยชุดชุดเกาะเกาะเนี่ย เหมือนจะเริ่มมีกำแพงป้องกันคุณแล้วถึงคุณจะเป็นอีตัวนกอะไรก็ไม่รู้ไม่มองไม่รู้นั่งตลกมากเลย <laughs> เปรียบเป็นตัวคุณก็ได้นะบางทีคุณอาจจะเป็นคนที่แบบว่า ภายนอกคุณอาจจะดูไม่ได้น่ารักหรือไม่ได้ดูสวยหรือไม่ได้ดูหล่อ แต่จริงๆคุณเป็นคนเป็นผู้มอบให้นะ เก้าถ้วยอ่ะคุณคิดดูดิ ให้ให้เยอะด้วยไม่ได้ให้แค่คนเดียวนะให้หลายคนแล้วก็ บางทีมีคนมาขอความช่วยเหลือคุณเป็น เป็นแบบหลายๆคนมาขอคุณคุณก็ให้ไปหมดเลยนะให้จนตัวเองไม่เหลือประมาณอย่างนั้นเลยนะ แต่คุณเคยเจ็บมาเรื่องเนี่ยความรู้สึกคำพูดโอ้โหสารพัดเลยจากคนใกล้ตัวเลยเนี่ย แทงข้างหลังคุณไปแอบมีคนอื่นหรือเพื่อนหักหลังอะ อืมเพื่อนหน้ากาก เขาเรียกเพื่อนหน้ากาก ความร้ายกาจคุณมันมีตรงไหนดูสิ โอ้โหเห็นปะ ร้ายกาจในเรื่องอะไร สู้นะคะ สู้ไม่มีที่หยุดจ้ะไม่หยุดจ้ะ สู้ถึงแม้จะเป็นกระต่ายน้อยก็เถอะ คุณคุณคุณรู้ใช่ไหมกระต่ายอ่ะมันวิ่งเร็วเนาะ แต่ว่าเคยได้ยิน การ์ตูนเรื่องนิทานเรื่องกระต่ายกับเต่าปะ กระต่ายมันแพ้เต่านะ แต่คุณเป็นกระต่ายอะไรเป็นคนเป็นกระต่ายที่ไม่ได้วิ่งนะเป็นกระต่ายที่เดินคุณสังเกตไหมใส่รองเท้า <laughs> รองเท้าใหญ่มันวิ่งไม่ได้มันมันมันใหญ่ไงเข้าใจไหม เออประมาณอย่างนั้น <laughs> ไม่อย่าพูดให้ตลกอย่าไม่อยากให้เครียดอ่ะแม่หมอก็ไม่อยากเครียดไปด้วยแม่หมอก็ต้องพูดให้แบบออกแนวตลกนิดนึงเนาะเออก็คือคุณคุณเป็นคนที่สู้อ่ะ ลุยฝ่าฟันอ่ะฝ่าฟันได้ทุกอย่าง แม้จะเป็นไม้หรือเหล็กหรืออะไรสักอย่างเนี่ย กี่คนก็มาเถอะ อันนี้อันนี้หกเนาะหกก็เยอะแล้วนะ เออหกนี่เยอะนะแล้วคุณคนเดียวอ่ะคุณลองคิดดูดิ เพราะนี่มันเป็น Seven of Wands ทำเยอะ สู้ไม่มีหยุดยั้ง อ่ะดูต่อขอใบนี้ขอใบนี้ โอ้โห แล้วคุณนี่มันสู้แบบไม่ได้สู้แบบน่ารักนะจ๊ะ สู้แบบใช้ Devil สู้เลยจ้ะ เดี๋ยวขอปิดหน่อยเนาะ เหมือนจะโป๊โป๊ป่ะอันนี้ เออ สู้แบบใช้ Devil นะ Devil คือยังไง Devil เนี่ยเป็น แล้วคุณดู Devil อันนี้ดิ มีอะไรอยู่ข้างบนหัว Devil เนี่ยนี่นี่ เห็นหมดนะจ๊ะ มาในแบบไหนเห็นหมดจ้ะ เธอจะมาสู้ฉันเหรอ ฉันเป็นคนเดียวฉันก็สู้ได้แต่ฉันไม่กลัว เพราะฉันเป็น Devil ฉันเป็นอ่า ด้านล่างอ่ะ ด้านล่าง อืม ถ้าฉันไม่ได้เป็น ฉันก็มีคนปกป้องฉันคือด้านล่าง ประมาณอย่างนี้นะ แล้วคุณรู้ด้วย คุณรู้นะ อ่า คุณให้คนรู้นะ เออ อย่าได้มาให้คุณเอาความฉลาดของคุณที่คุณเก็บเอาไว้อะ ที่คุณเก็บเอาไว้เนี่ย อย่าได้ให้คุณเอาตรงนั้นมาใช้นะ เพราะอะไร จะได้ยินคำว่าร้ายกาจเลยล่ะจ้ะ นี่แม่หมอกระดกลิ้นเลยจ้ะ อ่ะ เพราะอะไร เพราะเราถามคุณร้ายกาจในเรื่องอะไร นี่ เรื่องนี้แล้วจ้ะ อย่าได้ให้เอาออกมาใช้นะจ๊ะ ความร้ายของของคุณน่ะ ประมาณอย่างนี้เนาะ แหม เมื่อกี้จะบอกของแม่หมอ <laughs> โอ้โหเลย Ten of Cups โอ้ย ร่ำรวย โอ้ย มีความสุข โอ้ย ถึงแม้จะร้ายแต่ก็เป็นคนที่ให้อยู่นะ ถึงบอกไงว่าคุณไม่ได้เอาออกมาใช้ ถ้าคุณได้เอาออกมาใช้นะ จะได้เจอนางมารในคราบนักบุญ เข้าใจไหม นางมารที่ เพราะคุณเนี่ยเป็นนักบุญแน่นอน เป็นผู้ให้สิบถ้วยเนี่ย แต่นางมารเนี่ยอยู่ใน Devil เนี่ย <laughs> อย่าให้คุณเอานางมารจาก ก้นเรื่อง เขาเรียกอะไร ก้น ก้นลึกในจิตใจเอามาใช้นะจ๊ะ ประมาณอย่างนั้นจ้ะ เออ ไม่รู้ฝนมันตกแล้ว ลูกดวงได้ยินเสียงแม่หมอไหมเนี่ย อ่ะ ต่อ นี่เลยจ้ะ โอ้โห ที เจออะไรมาจ๊ะ โดนกลั่นแกล้ง โดนใส่ร้ายป้ายสีสารพัดเลยจ้ะ ถึงกับ <laughs> ยืนแน่นิ่งอยู่ตรง <laughs> ตรงกลางของดาบแล้วอะ ใน แล้วเลือดออกด้วย <laughs> ในบางคนนี่เกือบตายแล้วนะเนี่ย ดูดิ โดนเขาทำร้ายมาเนี่ย ไม่รู้อะไรมั่งเนี่ย โดนปิดตาด้วย โดนเขา เขา พูดอะไรใส่หู โดนเขาจับมัด โดนเขา โอ้โห สารพัด ใส่ร้ายป้ายสี จากคนที่รัก จากเพื่อนที่รัก จากกลุ่มเพื่อนที่เคยอยู่ด้วยกัน ต้องเป็นกลุ่มที่เคยอยู่ด้วยกันนะ คุณโดนมาเนี่ย แปดดาบ เยอะอะ โดนเยอะอะ เลขแปดอะ เลขแปดเป็นเลขเยอะ ไม่มีที่สิ้นสุดเนาะ แสดงว่าคุณโดนเยอะอะ โอ้โห แล้วความร้ายคุณมันมันตรงไหน ตั้งแต่พูดมาเดี๋ยวพูดเรื่องโดนตลอดเลยเนี่ย ความร้ายก็คืออยู่ตรงนี้นี่ Devil นี่ ไม่กลัวจ้ะ ความร้ายกาจคุณคุณ คือ ฉันไม่กลัวอะไรประมาณนี้นะ อ่ะใบนี้ใบนี้ อะไรเนี่ย โอ้โห แล้วนี่ คุณสังเกตไหมอันนี้อะไร นี่ถึงฝนจะตก <laughs> ถึงฝนจะตกก็เถอะ คุณเนี่ยเป็นคนที่แบบว่า ถึงแม้จะโดนเนี่ยแปดดาบมาแล้วใช่ไหม ถึงฝนจะตกพรำๆมาใส่คุณเนี่ย จริงๆคุณสามารถหาตายได้นะเนี่ย เพราะคุณเป็นอะไร เป็นไมโครเวฟ <laughs> อันนี้เปรียบให้ฟังนะ คุณเป็นไมโครเวฟ โดนฝนมันก็ช็อตใช่ไหม ช็อตคุณสามารถตายได้ แต่อย่าคุณดูอะไรนี่ ไม้เท้า ไม้ใหญ่ด้วยจ้ะ มุ่งมั่น ตรงดิ้ว แถมยังมีเหมือนใบไม้ออกมาแสดงว่าผลิแล้วถูกไหม แสดงว่าสิ่งที่คุณทำหรืออะไรก็ตามที่คนอื่นทำร้ายคุณอะ ทำคุณไม่ได้ค่ะ ทำคุณไม่ได้ ตกลงมาก็ตกมา ฉันไม่กลัวตายอะไรประมาณนี้ เนี่ย เหมือนฝนตกลงมาเนี่ย ฉันไม่กลัวตายค่ะ ประมาณอย่างนั้น ทำอะไรคุณไม่ได้ค่ะ แถมยังขึ้นกับเก้าถ้วยด้วย บ่งบอกอะไรคุณเป็นคนเก่ง คุณเป็นคนเก่ง ให้ในแบบ เขาเรียกอะไรนะ อย่า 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 ไม่อยากใช้คำนั้นเลย มันจะดูเหมือนว่าคุณยังไงก็ไม่รู้ ก็คือคุณ คุณเก่งขึ้นอะ อะ พูดง่ายๆ คุณเก่งขึ้น คุณรู้แล้วว่าต้องทำยังไง คุณรู้แล้วว่าจะต้อง แล้วใครมาทำแปดดาบใส่คุณ คุณทำอะไรไม่ได้ค่ะ แค่ยืนแน่นิ่งเฉยๆ กำลังงงอยู่ งงว่าจะไปออกทางไหนดี เพราะมันเยอะเหลือเกิน <laughs> ประมาณอย่างนี้ เออ เหมือนกำลังงงอะ ขอใบนี้มันโดดออกมาเนี่ย อื้อหือ โอ้โห จริงมันเป็นเด็กถือเหรียญ แต่อันนี้มันคือตัวอะไร ขนมปังได้ไหม <laughs> มันไม่ได้ถือเหรียญนะ มันถืออะไรเนี่ย แต่จริงๆมันเป็นเหรียญนะ มันเป็นถือเหรียญ บ่งบอกถึงอะไร การที่คุณไปทำอะไรก็ตามเนี่ย อุ้ย งอกเงยแล้วจ้ะ งอกเงยแล้วจ้ะ อาจจะกำลังไป อันนี้ไม่หมอดูมันเหมือนอะไรอะ แต่คุณเห็นไหมมันมีบ้าน แสดงว่า อื้อหือ คุณนี่ประสบความสำเร็จนะ บางคนนี่มีบ้านนะ อาจจะต้องทำงานเยอะเพื่อหา หารายได้มาจ่ายค่าบ้านก็ ก็เถอะ แต่ชีวิตคุณมันดี เพราะมันขึ้นตรงกับ Seven of Wands ด้วยนะ มันบ่งบอกถึงอะไร งานที่คุณทำมันได้เงิน แล้วเงินน่ะได้เยอะด้วยไม่ใช่น้อยๆ ถึงจะงานหนักก็เถอะ พอเลขเจ็ดมันเป็นเลขการทำเยอะๆ เข้าใจไหม อืม แต่ว่าไม่ต้องห่วงนะ เพราะตั้งแต่พูดมาเนี่ยความร้ายกาจคุณมันอยู่ตรงไหน ในบางคนเนี่ย เมื่อก่อนเขาอาจจะดูถูกคุณนะว่า โอ๊ย ไม่มีบ้านหรอก ทำบ้านไม่ได้ค่ะ ทำไม่มีบ้านเป็นของตัวเองหรอก ปัจจุบันนี้ไม่ใช่แล้วนะคะ เพราะอะไร เพราะคุณสู้ คุณสู้ด้วยตัวของคุณคนเดียวด้วย สู้กับหลายสิ่งหลายอย่างมากเนี่ย เนี่ย Seven of Wands อะ สู้จนเนี่ย เพราะมันขึ้นกับตรงอ่ะนี่ เนี่ย สู้เนี่ย เนี่ย เนี่ย สู้จนได้บ้าน อ่ะ แปลไปอย่างนั้นเลย ตรงๆเลย สู้จนได้บ้าน จากที่เขาดูถูกว่า ไม่มีบ้านเป็นของตัวเองหรอก ปัจจุบันนี้มีแล้วจ้ะ เฮ้อ หัวเราะที่หลังดังกว่าจ้ะ ประมาณนี้ เออ <laughs> ไม่เหมาะกับอินเนาะ <laughs> อ่ะ ขอใบนี้ ไปสิ คืออะไร Eight of Eight เหรียญ Eight เหรียญ นี่ มาจ้ะ คุณดูนะ Eight เหรียญอันนี้คืออะไร เหมือนผู้เฒ่า ผู้เฒ่า เอ่อ อันนี้ อันนี้ อันนี้แมวหรือนกหรืออะไร ทำไมแม่หมอมองแล้วแม่หมอนึกถึงหมาล่ะ มัน มันคือหมาปะ ไอ ไอ ไออันเนี้ยมันเป็นเหมือนการ์ตูนเรื่องหนึ่งอะ แม่หมอเคยดูอยู่นะ แต่แม่หมอจำชื่อเรื่องไม่ได้ เคยมีคนมาบอกแม่หมออยู่ใน ใน ในคลิปหนึ่งที่แม่หมอลงไปอะ เออ เขาบอกว่าเป็นหนัง เป็นหนังการ์ตูนหรือหนังอะไรสักอย่างอะ เออเนี่ย นั่นแหละ เออ เนี่ย Eight เนี่ย Eight เหรียญเนี่ยเห็นไหม คุณสังเกตไหมข้างหลังนี่เป็นอะไรเนี่ย เป็นเหมือนพุ่งหญ้าแล้วมี เท่ากับว่าคุณข้ามอะ ข้าม ข้ามผ่าน สมมติคุณไม่มีตอนนี้คุณเนี่ย คุณ คุณแค่ก้าวข้ามเข้าไปในเนี้ย คุณก็ไปเห็นอะไร ข้างหลังนู่นอะไรนู่น ภูเขาบ่งบอกถึงอะไร เก่ง เยอะ ได้ เข้าใจไหม สิ่งที่คุณคิด สิ่งที่คุณอยากจะทะทำหรืออยากจะได้ คุณจะได้ เพราะเนี่ยมันขึ้นมาแล้ว Eight of เหรียญเนี่ย Eight of เหรียญเนี่ย <laughs> เออ นั่นแหละ Eight เหรียญมันขึ้นมาแล้ว มันบ่งบอกว่าคุณได้แน่นอนจ้ากำลังทำอยู่ ในบางคนอาจกำลังจะกำลังจะข้ามนะ ยังไม่ได้ข้าม เหมือนยังกลัวอยู่ ยังกลัวว่าข้ามไปจะเจอไหม คุณข้ามไปเลย แม่หมอบอกคุณข้ามไปเลย คุณเห็นไหม ไกลๆนู่น คืออะไร ภูเขานี่บ่งบอกถึงความมั่นคง ความใหญ่ ความอลังการ คุณไปทำอะไร คุณก็จะได้เยอะ คุณบอกเลยว่ามันดีแค่นั้นแหละ อธิบายไม่ถูก <laughs> เออ อ่ะ นี่ นี่แหละจ้ะ คนรอบๆตัว จะเห็นความร้ายกาจคุณตรงนี้ อืม อย่าดูถูกคุณนะ ภายนอกคุณอาจจะเหมือนเนี่ย กระต่ายน้อย ผู้แสนซื่อ ผู้ดูไม่ ไม่มีเรี่ยวไม่มีแรงเนี่ย อย่านะคะ อย่าดูถูก อย่าทำกับคุณแปดดาบมา อย่าคิดว่าคุณจะจมค่ะ ไม่ สิบดาบ เผลอๆคุณโดนสิบดาบแล้วคุณก็ไม่กลัว งั้นหมอบอกเลยตั้งแต่ไพ่ใบแรกขึ้นมานะ ten ไม่ใช่ อ่า Three of Swords อะ บ่งบอกเลยนะ โดนมากระทำมาเยอะนะจ๊ะ จากคนใกล้ตัวเลยจ้ะ จากคนที่คุณรัก ด้วยความที่เขาทำกับคุณเยอะๆนี่แหละ มันจะเป็นพลังที่ทำให้คุณก้าวมาเนี่ย ก้าวมามีบ้านเป็นของตัวเองอะไรอย่างเงี้ย อ่า นี่แหละ ความร้ายกาจของคุณ อ่ะ ขอใบนี้ โอ้โห จัสติกเห็นไหม แม้แต่เบื้องบนยังเข้าข้างคุณเลย คุณคิดดู แม่หมอบอกแล้วว่าคุณออกมาเนี่ย คุณจะเจออะไรดีๆ เห็นไหม เบื้องบนท่านเห็นนะคะ เบื้องบนท่านเข้าข้างคุณเป่าแต่แล้วค่ะ อันนี้คืออะไรคะ อันนี้ไม่ใช่แต่ อันนี้เป็นอะไรเนี่ย คือมันเหมือนแต่ แต่จริงๆมันเป็นไพ่เวรกรรมนะคะ นี่ ถ้าคุณทำไม่ดี คุณก็อาจจะโดน แต่ไม่ได้โดนเยอะหรอก เพราะจริงๆแล้วคุณเป็นคนที่จิตใจดีนี่ Ten Cup ก็บอก Knight Cup ก็บอกบ่งบอกว่าคุณเป็นคนที่จิตใจดีนะ แม้กระทั่งโดนเขากระทำมาแล้ว คุณก็ยังจิตใจดีอยู่ คุณเข้าใจไหม อ่า แล้ว Justice เนี่ย มันบ่งบอกถึง เบื้องบนเห็นค่ะ เทวดาเห็นค่ะ ใครไม่เห็นช่างค่ะ เทวดาเห็นแล้ว สิ่งที่คุณจะได้ คุณจะได้จากท่าน คุณจะได้จากท่านแล้วแถมขึ้นกับ Ten of Cup ด้วย ถ้าคุณบอกว่าตอนนี้คุณยังไม่ประสบความสำเร็จ หรือคุณยังไม่มีความสุขนะ เดี๋ยวคุณอนาคตคุณอะ อีกไม่นานเนี่ย คุณจะประสบความสำเร็จมากถึงมากที่สุดแล้ว ไม่มีใครสามารถเอาตรงเนี้ยไปจากคุณได้ คุณเข้าใจไหม มันเป็นเหมือนดวงของคุณที่ท่านน่ะส่งมาให้คุณแล้วอะ คุณเข้าใจสิ่งที่แม่หมอพูดไหม ไพ่เวรกรรม คุณทำดี เพราะเนี่ยตั้งแต่ดูมาคุณดีอยู่แล้ว คุณทำดีคุณได้ดีเป็นสิบเท่า แต่ถ้าคุณทำอะไร คุณสังเกตไหมเวลาคุณทำอะไรร้ายๆ เพราะมันมีไพ่เดวิลขึ้นมา แสดงว่าบางทีคุณก็มีคิดร้ายกับคนอื่นนะ คิดร้ายเพราะอะไร เพราะรู้ว่าเขาคิดไม่ดีไง ก็ต้องคิดร้ายกลับมั่ง ไม่ใช่แบบว่า หงอเป็นกระต่ายน้อยไม่สู้เนี่ยไม่ใช่ มันไม่ใช่คุณค่ะ เพราะจริงๆคุณเป็นคนสู้คน เข้าใจไหม อ่า มันบ่งบอกว่าตัวคุณน่ะ ถ้าคุณทำใครเขาก่อนน่ะ คุณอาจจะโดนนี่ เวรกรรม แต่คุณไม่ทำหรอก เพราะว่าไพ่ปิดยังบ่งบอกเลย แท้ แม้แต่คุณจะร้ายๆเนี่ย สู้แล้วคุณเป็นคนที่ร้าย ไม่ได้ร้ายธรรมดานะ ร้ายแบบว่า ถึงขนาดแบบข้างล่างยังกลัวอะ พูดแค่นั้นแหละ คุณร้ายแบบ จะพูดว่ายังไงดี ร้ายแบบมากกว่าที่คนอื่นเขาร้ายเนี่ย อ่ะ ร้ายกับเนี้ย อ่ะ อ่ะ นี่ อันนี้แค่ แค่เบาๆ อันนี้แค่เบาๆ อันนี้นี่ ร้ายแบบถ้าใครโดนคุณเอาอันนี้ออกมาใช้นะ โอ้โห ถึงกับต้องมุดดินหนีเลยอะ ประมาณอย่างนั้นเลยนะ อ่า แต่คุณ คุณดูนะ ถ้าคุณทำดี คุณจะได้ดีเป็นสิบเท่า ยี่สิบเท่า สามสิบเท่า ไม่บอกพูดเลย แล้วขึ้นกับใบนี้ด้วย บ่งบอกเลยอนาคตคุณ อือหือ ไม่อยากจะบอก สุดยอด ไง นี้เลยนะ อ่ะ ดูต่อ ดูซิ ความร้ายกาจของคุณในเรื่องอะไร ขอย้ำนิดนึง อ่ะใครมาดูวันนี้เนี่ย ขออีกสักสองใบเนาะอืมอ่ะอันนี้อะไรโอ้โห คุณดูคุณดูอันนี้เหมือนอะไรเหมือนเกมอืมนี่เหมือนเกม เหมือนเกม เหมือนสิ่งที่คุณกำลังจะเผชิญอ่ะมันก็เหมือนการเล่นเกมอ่ะ แต่เกมของคุณเล่นอ่ะคุณสังเกตไหม มีเป็ดอันนี้อะไรไม่รู้แม่หมอไม่รู้อะไรแต่ข้างหลังเป็นอะไรคะพุ่งมาแล้วจ้ะ บ่งบอกถึงคุณที่เป็นคนที่เก่งนะคะ หืม เป็นคนที่เบื้องบนรักมาก เป็นผู้ที่ถูกเลือก จากเบื้องบน ถ้าทำไม่ดีโดนเยอะเป็นสิบเท่านะจ๊ะแต่ถ้าทำดีเนี่ยหืมได้กลับมาเป็นสิบเท่าเหมือนกันจ้ะ ใครไม่เห็นไม่เป็นไรเบื้องบน เห็น คุณเข้าใจไหม คนอื่นหรือคนที่เขาใส่ร้ายคุณเนี่ยไอ้พวกพวกเนี่ยเนี่ย เนี่ย ใส่ร้ายนินทาป้ายสีด้วยบางคนโดนป้ายสีโดนโดนหาว่าเอาฉันทำอันนั้นทั้งๆที่คุณไม่ได้ทำอะไรอย่างงี้ บอกเลยเบื้องบนเห็นค่ะเดี๋ยววันหนึ่งวันไหนถึงวันพวกนั้นนะเดี๋ยวมันโดน เผลอๆโดนไปแล้วในบางคน ถ้าคุณได้ติดตามคนเก่าๆของคุณแม่หมอเชื่อว่าคนเก่าๆของคุณที่เคยทำกับคุณไม่ดีนะโดนไปแล้วจ้ะ เผลอๆอ่ะถ้าพูดเรื่องความรักเนาะพอไพ่ใบแรกมัน Three of Swords พูดเรื่องความรักสมมติคุณจับได้ว่าคุณแฟนคุณอะ มีคนอื่นแล้วแฟนคุณก็ไม่ได้เลือกคุณทั้งๆที่เขาคบกับคุณมาก่อนแต่เขาเลือกคนที่สาม พอผ่านไปอะสักปีหรือสองปีมันมันแล้วแต่ระยะเวลาของคนแต่ละดวงของคนไม่เหมือนกันเนาะอยู่ดีๆคุณได้ข่าวแฟนคุณว่าคุณแฟนคุณเนี่ยโดนแฟนแฟนใหม่อะทำแบบนั้นกับคุณกับแฟนอะ กับแฟนคุณอะแฟนเก่าคุณอะ อ่าคุณจะไม่ได้ข่าวแบบเนี้ย เออแปลกไหมล่ะเออเพราะอะไร นี่ เป็นลูกเบื้องบนจ้ะทำอะไรไม่ได้นะคะโดนอะไรกลับเท่าเลยค่ะ ทำอะไรกับคุณโดนกลับเป็นสิบเท่าแบบนั้นแหละ เข้าใจไหมแล้วคุณเนี่ยอย่าได้ไปคิดร้ายกับใครนะ <laughs> แค่คุณคิดก็น่ากลัวแล้วว่าดูนี่นี่แค่คุณคิดก็น่ากลัวแล้วอย่าให้คุณได้คิด เข้าใจไหม อืม อ่ะต่ออีกใบหนึ่งเนาะ แค่ความคิด <laughs> อ่ะขอปิดปิดอยู่นั่นไหนโอ้ยอ่ะขอใบอ่ะใบนี้คืออะไรโอ้โห เทนเหรียญ ตบมือตบมือตบมือ ไพ่ปิด เมื่อกี้แม่หมออยากจะเปิดสามอันแต่ทำไมอยู่ดีๆคิดอยากเปิดสองอันก็ไม่รู้โหเพราะมันจะเป็นไพ่ปิดคุณเองโอ้โหแม่หมอบอกแล้ว คุณไม่ได้ความรักจากใครหรือโดนใครใส่ร้ายโดน toxic อะไรทั้งหลายอ่ะสิ่งที่คุณจะได้กลับมานะครอบครัวที่สมบูรณ์เงินทองที่เพิ่มพูนเงินทองที่เยอะขึ้น เยอะแบบว่า ไม่ต้องเหนื่อยเหมือนเมื่อก่อนแล้วอะ หรืออาจจะเป็นเพราะเมื่อก่อนเนี่ย คอยช่วยเหลือคนอื่น คอยให้คนอื่น แต่ปัจจุบันนี้ <laughs> สิ่งที่จะให้คุณคือเบื้องบนให้คุณจ้ะ เพราะมันติดกับอันนี้ด้วยนะ อืม คุณนี่เป็นผู้หยั่งรู้นะจ๊ะ ในบางคนเนี่ยอาจจะเป็น อืม เขาเรียกอะไรนะ อ่า เป็นคนที่แบบชอบชอบเก็บตัว เออ ชอบ อ่า ปลีกวิเวก ปลีกวิเวก เออ แต่ว่าในบางคนเนี่ย อื้อหือ คุณสังเกตไหมเนี่ย อันนี้อะไรเนี่ย โอ้โห บ้านไม่ได้น้อยๆนะเนี่ย ความรักก็ดี เผลอๆนี่ เป็นที่รักในหมู่บ้านเลยด้วยซ้ำในบางคน อันนี้เปรียบให้ฟังนะ เป็นที่รักอ่ะ เป็นที่รักก็คือคนชอบคุณเยอะ อะไรประมาณนี้นะ เออ ไม่ต้องห่วง คุณ คุณทำอะไรอ่ะ ไม่มีใครเห็นน่ะนี่ เบื้องบนเห็น สิ่งที่คุณจะได้นี่เลยจ้ะ คุณดูนะ ตั้งแต่เปิดไพ่มาแม่หมอไม่เคยแบบจับได้ Ten เหรียญกับ Ten Cup เลยนะ เพิ่งสัง เพิ่งได้เนี่ย บ่งบอกถึงอะไรเนี่ย คุณเป็นคนที่เก่ง เป็นคนที่ อื้อหือ มีความแบบ เป็นตัวตัวเองสูงก็จริง เป็นคนที่มีความร้ายกาจอยู่ในตัวเองก็จริง แต่สิ่งที่คุณร้ายอ่ะ คุณร้ายเพราะ เพราะคุณต้องสู้อ่ะ คุณต้องร้ายอ่ะ คุณเข้าใจไหม อย่าได้ให้คุณเอาความร้ายที่แบบร้ายลึกๆของคุณมาใช้นะ ใครก็สู้คุณไม่ได้นะ จะบอกให้ ถ้าไพ่ไพ่ Devil ขึ้นมาเนี่ย คุณไม่ธรรมดา บอกแค่นั้นแหละ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์สายดุอยู่ด้วย อืม นี่แถมยังนี่ เทวดาเห็นจ้ะ ทำร้ายคุณไม่ได้จ้ะจ้าบางคนนี่ โดนเทวดาเรียกไปลงโทษแล้วจ้ะ หมายถึงคนที่ทำกับคุณนะ โดนเทวดาของคุณนะลงโทษไปแล้วนะ เข้าใจไหม อ่า ท่านก็สงสารคุณนะดูแล้ว เพราะคุณเป็นผู้ให้เนาะ อ่ะ นี่ก็จบแล้วเนาะ ก็นี่แหละคนรอบๆตัว คนอื่นๆรอบๆตัวมองว่าคุณร้ายกาจในเรื่องใด นี่เลยจ้ะ ที่พูดไปทั้งหมดเนี่ยแหละ อืม นะ วันนี้แม่หมอมาใน ใน ในคาบแบบไม่ค่อย ไม่ค่อยจริงจังเท่าไหร่ แต่ว่ามัน มัน มัน มันก็ยังมีความจริงจังอยู่ แต่มันมีความรู้สึกว่า อ๋อ คุณเป็นคนที่ดีอ่ะ เป็นคนที่จิตใจดีอะเนาะ บางทีจะมาจริงจังมากก็ไม่ได้ เดี๋ยวลูกดวง <laughs> เครียดตาม <laughs> อ่ะ ก็จบแล้วเนาะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็กด Super Thanks เป็นกำลังใจให้แม่หมอด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ